เล่าประสบการณ์ในการใช้งานตัวเจ้า TECNO POVA ห้า เป็นมือถืองบ สามพันเจ็ดร้อย บาทที่สเปคให้มาคือบอกเลยว่าสุดจริงครับผม ช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นของทางแอปส้ม พี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผม บอกเลยว่าพี่สั่งซื้อมาได้กับราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทครับ เดี๋ยวพี่ผมจะขอวิธีการแนะนำในการสั่งซื้อเลยนะครับ พี่โพสต์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ใน YouTube ของพี่ผม นี่พี่บอกว่าเฮ้ยในการสั่งซื้อนะไปกดแล้วผมนี่ปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บเราก็ไปกดโค้ดผมเสร็จแล้ว มันจะขึ้นหน้าไปยังตัวหน้านี้ครับผมนี่แบบนี้เลยครับนี่ครับราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมแล้วก็กดให้ผมในการสั่งซื้อเลย ซึ่งพี่จะกดให้ดูแล้วผม ซึ่งของมันจะหมดผมวันที่พี่ลงคลิปบางทีของอาจจะหมดนะ เพื่อนๆรีบไปกดณวันที่พี่ลงคลิปเลยครับผมณปัจจุบันเลยนะครับนี่ครับซื้อสินค้าผมนี่ปุ๊บนี่ครับพี่ก็ทำการผมแบบนี้ราคาก็คือ สี่พันหกร้อยยี่สิบหก ใช่ไหมแต่พี่ผมทำการใช้โค้ดครับ กดใช้โค้ดเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนี่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าร้อยยี่สิบ บาทเราลดเหลืออยู่ สามพันเจ็ดร้อยหก บาท ซึ่งเห็นไหมครับว่าว่าพี่ซื้อมาจริงกับราคา สามพันเจ็ดร้อยหก บาทครับ รีบไปกดเลยผมบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนกับราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท ถือว่าคุ้มจริงครับ กับสิ่งที่พี่แบบเจอแล้วพี่พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมพี่จึงรู้สึกว่ามันคุ้มครับผมจะมาเล่าให้ฟังเลยอย่างแรกคือรู้สึกว่า body ครับ body ฝาหลังมันสวยงามมากครับ เป็น body แบบไซไฟคล้ายหุ่นยนต์ครับ เวลาจับพี่รู้สึกว่ามันเกินกับราคาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทที่ได้มามากๆครับ คือ body ผมเห็นไหมสกรีนคำว่าโลโก้ของตัว POVA ครับ แล้วก็ผมตัวกล้องจะไม่นูนมากจนเกินไปครับ เวลาใส่เคสก็ถือว่าสวยงามครับ อันนี้เป็นเคสที่แถมมาให้เรานะครับ แล้วก็ผมด้านข้างก็จะมีปุ่มผมสแกนลายมือและปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เราครับ ด้านบนครับผมอันนี้พีใช้งานจริงนะผมก็สภาพแบบว่าใช้งานจริงเลยนะครับ มีฝุ่นมีอะไรเนาะนี่ครับ คือมีตัวที่เป็นนี่ครับลำโพงหนึ่งตัว แล้วก็ลำโพงสองตัว ลำโพงมีตัว Equalizer ในการปรับใช้ตัวซอฟต์แวร์ของ ดี ที เอส ในการช่วยงานขับเสียง ถือว่าดีมากครับ ขอชื่นชมเลยกับตัวลำโพงครับ body สำหรับพีก็ถือว่าสวยงามครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ refresh ของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ปรับ หกสิบ เก้าสิบ หน้าจอเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ครับสำหรับพีใช่ไหม ทัชกดถือว่าไว้ใจได้แน่นอนครับผม ใครต้องการหน้าจอที่ทัชดีๆ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากครับ อันนี้คือสภาพที่พี่ใช้จริงๆนะครับผม บอกเลยใช้งานจริง ใช้งานจริงๆครับสำหรับตัวนี้เนาะที่พีใช้งานมาครับ บอกเลยว่ามันยังเป็นสมาร์ทโฟนที่พีรู้สึกว่าหน้าจอก็ยังใหม่ในปีนี้อยู่ครับผมแล้วก็ body ก็ยังใหม่ในปีนี้ครับผมบอกเลยว่ามันยังคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับกับมือถืองบราคา rate นี้อ่ะจากประสบการณ์พีอ่ะถือว่าคุ้มแน่นอนครับผมสำหรับใครที่แบบเฮ้ยไปซื้อมาน่ะราคานี้จริงๆอ่ะมันก็ได้ราคานี้แหละ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผมมาดูว่าเฮ้ยเรื่องในการใช้งานเป็นไงบ้างผมมันจะมีตัว Dynamic Dynamic อันนี้เขาคล้ายๆ Dynamic Island นั่นแหละแต่เขาเรียกว่าตัว Dynamic Point นะครับผมนี่ครับ ขึ้นมาปุ๊บมันจะสามารถปลดล็อกใบหน้าได้ผมว่าสแกนที่ปุ่มตรงปุ่ม power ก็ได้ผมหรือว่าเราสแกนตรงนี้ก็ได้นี่แบบนี้ก็แบบ P ปุ๊บ ครับครับเราก็สามารถผมสแกนได้เห็นหน้าจอผมหน้าจอสู้แสงระดับที่โอเคพอรับได้สำหรับพีก็ถือว่าเหลือๆครับสำหรับพี่รู้สึกว่าหน้าจออ่ะมันจะดูแล้วสบายตาครับในการใช้งานครับสำหรับการเล่นเกมใช่ไหมเช่นพีเล่นเกม อาร์ โอ วี ผม ซี พี ยู ตัวนี้ตัว Helio จี อาร์ เก้า บอกเลยว่า อาร์ โอ วี เนี่ยปรับได้ระดับที่แบบสูงสุดแต่ตัวกราฟิกครับผมพี่รู้สึกว่า หกสิบ เฟรมมันมีความไหลลื่น มันไม่สามารถปรับได้สูงสุดก็คือปรับแบบว่าต้นไม้ใบหญ้าขยับแต่สำหรับพี่อะปรับได้ขนาดนี้กับ rate มือถือขนาดนี้ถือว่าไม่มีรุ่นไหนสู้ครับ สามพันเจ็ดร้อย ปรับได้โหดมากแล้วจัดการความร้อนคือดีจริงครับนี่ครับการปรับคือปรับได้สูงสุดนะครับให้ดู นี่ครับคำว่าสูงมากในการแสดงผล ไม่สามารถปรับได้แต่สำหรับพี่อะประมาณเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอสุดๆสำหรับตัวเครื่องนี้ครับผมในการใช้งานนะครับนี่ครับตั้งค่าสูงผมเราตั้งค่าสามลบเราสามารถปรับได้ frame rate คือคำว่าสูงครับผมทุกอย่างปรับเป็นคำว่าสูงได้หมด คือ work มากเป็นอะไรที่พี่อยากแชร์ประสบการณ์ให้เฮ้ยมันดีอ่ะโห แล้วเสียงผมเวลาเล่นเกมบอกเลยว่ามันดีแน่นอนครับทัดกดไว้ใจผมสำหรับตัวเกมอ่ะ พี เอ็น อาร์ วี อย่าบอกเลยว่าคลิปที่พี่ลงนั่นแหละคือมีความไหลลื่นแน่นอนผมตัวคลิปจีนผมปรับต่ำๆกลางๆก็เพียงพอในเล่นเกมครับตัว พับ จี Mobile เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้อ่ะพีเล่นมาก็ถือว่าปรับคำว่า เอช ดี ก็ถือว่าเพียงพอครับ gyro ถือว่าใช้งานได้ครับผมใช้งานได้อยู่สำหรับพี่อ่ะมันมีตัวนี้ Hard Gyroscope ครับถือว่าตัวนี้ฟังก์ชันมีมันเสริมการทำงานของ Gyroscope ที่พี่เล่นเกมมาถือว่าโอเคมากครับส่วน Free Fire ผมสำหรับตัวนี้ที่พีสมัยพีเลือกใช้เนาะหรือว่าสมัยหลังจากพีใช้งานหรือประสบการณ์ที่พีเจอ Free Fire Max หรือว่า Free Fire ผมปรับได้สูงสุดคือสุดยอดมากครับเพราะว่ามันเป็นการ collab กับตัว Free Fire เท่านั้นคือมันสุดยอดอยู่แล้วผมสำหรับการเล่นเกมเราบอกเลยว่าหายห่วงครับปรับกลางๆต่ำๆครับผมก็เพียงพอสำหรับตัว Helio จี อาร์ เก้า ที่พีใช้งานแรมตัวนี้ผมแปดจิกสำหรับพีก็เหลือเล่นเกมอ่ะเพิ่มได้แรมพัดอีกแปดจิกรวมเป็นสิบหกจิกก็เพียงพอครับนี่ครับหน้าจอก็ไหลลื่นแล้วผมในการใช้ Netflix เป็น แอล หนึ่ง นะครับตัวนี้บอกเลยว่า work มาก Work ครับ work work นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำหรับพีนะก็ถือว่าราคา rate สามพันเจ็ดร้อย บาทก็ยังคุ้มค่าคุ้มราคาผมในแบบของมันนะครับ แล้วผมตัวนี้ที่พี่ชอบอีกคือลำโพงครับลำโพงเป็นสิ่งที่ประสบการณ์ที่พี่ใช้งานมา รู้สึกว่าลำโพงอ่ะเสียงมันโอเคครับผมในการที่เราฟังเพลงเปิดให้ดูว่าลำโพงเป็นไงบ้างเนาะ นี่ลำโพงครับ เปิดให้ดูเลยว่าเสียงลำโพงมันมีมิติของเสียงที่มาก แล้วมันมี Equalizer ในการปรับด้วยนะผมนี่ปรับตรงนี้นะ นี่ครับ ไปที่เสียงครับผม ตัว Equalizer นะผม นี่ปึ๊บนี่ครับ Equalizer ในการปรับใช้เสียงเพลงต่างๆ จะเป็นกว้างด้านนั้นหรือว่าเสียงต่ำเสียงสูงเสียงร้อง มันก็สามารถปรับได้ Equalizer ครับ บอกเลยว่าดีมากครับ ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอก็มีหรือว่าฟังก์ชันในการใช้ Multi Window ก็มีครับ สาม นิ้วครับผมลากเข้าไปแบบนี้ปึ๊บครับ มันจะเป็น Multi Window ให้เราใช้งานแล้วกดให้ได้เลยครับผมแบบนี้ นี่ลำโพงถือว่าเสียงดีมาก
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ลำโพงบอกเลยว่าไว้ใจได้มากครับผม ใช้งานได้ดีมากลำโพงอ่ะ ถือว่าแบบโหเสียงเบสคือขับออกมาราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทนี่คือคุ้มมากครับ อันนี้เพลงลูกทุ่งนะครับ
ใจ อ้ายแตกสลาย อันว่าความเหงาสองมือสองเดือนก็เหงาสองปีก็เหงา หากว่าชีวิตนี้นั้นบ่มีเจ้าคง
บอกเลยว่าสบายมากครับในการใช้งานเรื่องดนตรีหรือว่าฟังเพลงนะครับ บอกเลยว่า สอง ตัวทำงานได้อย่างดีครับ เล่นเกมก็เป็นตัวลำโพงแบบซ้ายขวาครับ แบ่งฝั่งคือเล่นเกมคือดีจริง อันนี้ลำโพงนี้หายห่วงครับสำหรับผมการใช้งานเรื่องกล้องเนาะ กล้องพีใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอครับ ทำหน้าชัดหลังเบลอ skin tone ต่างๆ ก็เก็บแสงสีของหน้าจอได้อย่างสมดุลครับ ดูครับ พีชอบผม balance ของภาพของแสงอ่ะ คือมันมีความสมดุลทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้า แปด ล้านสพีก็เพียงพอครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มีไฟแฟลช แอล อี ดี ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังครับ ให้มาไม่ได้กักเราเลยครับ ถือว่าสุดจริงครับ นี่ครับ ดูครับ มีไฟแฟลชทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ดีมากเลย อันนี้ขอชื่นชมผม ตัวนี้ผมมี เอ็น เอฟ ซี บันทึกหน้าจอได้หมด ซึ่งมันก็โอเคสำหรับพีอ่ะ เฮ้ย สีสัน skin tone บอกเลยว่ามันมันไฟมันดีขึ้นกว่าเดิมครับผม พีอัปเดตแต่ก่อนอะพีไม่ไม่อัปเดตครับผมมันเป็นเวอร์ชันแบบสองพันยี่สิบสามเนาะแต่พีอัปเดตในปีนี้ skin tone ปรับปรุงอย่างเยอะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากกับราคา สองพันเจ็ดร้อย เพื่อนๆนะผมผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปพีไม่ได้มีรายได้กับการสั่งซื้อผมพีแค่ชี้เป้าว่าเฮ้ยมันคุ้มหลายคนมาว่าพีว่าทำไมกดไม่ราคานี้ณวันที่พีลงคลิปหรือณปัจจุบันมันอาจจะมีโปรโมชั่นเพื่อนลองไปกดดูนะผมสำหรับวันนี้พีเพจะขอบคุณนะผมแล้วก็ติดตามพีนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ